สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะ อองค์แรกนะครับรายการที่หนึ่งนะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ ข้างเม็ดนะครับอันจะเป็นของพ่อหลวงพ่อสำรวยสร้างนะครับ ของที่วัดโคสิตารามนะครับแต่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้สภาพสวยมากเลยนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ แต่เป็นศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อสำรวยนะฮะ นี่ครับเนื้อหานะครับ อาองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ สมเด็จข้างเม็ดนะครับ ของหลวงพ่อสำรวยนะ วัดโกสิตารามนะครับชัยนาทนะครับ หลังจะเป็นเห็นเป็นรอยตายางนะครับ เนื้อหาดีมากนะครับ นี่นะสมเด็จข้างเม็ดนะครับของหลวงพ่อสำรวยนะครับ อองค์นี้เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ สมเด็จข้างเม็ดนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ รายการที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงไปทางหลวงพ่อดูวัดสแกนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นองค์ที่สองพิมพ์แบบนี้ผมได้มาเป็นองค์ที่สองนะครับองค์นี้นะครับ ได้องค์นึงปล่อยไปแล้วนะครับ นี่ครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่ครับ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ <coughs> รายการที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยปีสามหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมสุดรุ่นนี้นะแต่อันนี้สภาพไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ ผิวเปิดนะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นฐานขีดนะครับ นี่นะจะเป็นรอยอยู่ตรงนี้นะ นี่นะ อันนี้ผิวเปิดนะครับ นี่นะดูฐานเช่นนี้นะครับเอกลักษณ์ พิมพ์นี้นะจะ ฐานชั้นสุดท้ายนี่จะแหลมๆไปทั้งหมดนะครับ <coughs> ด้านหลังนี้ผิวเปิดเห็นมวลสารเลยนะครับ ตรงนี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้น ท็อปสุดนะครับพิมพ์ฐานขีดนะครับ สองร้อยบาทนะครับตรงนี้ <coughs> องค์ต่อมานี้ก็จะเป็น วัดเกตชัยโยเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นเจ็ดชั้นนิยมนะครับ ปีสามหนึ่งเหมือนกันนะครับ จะ <coughs> องค์องค์จะองค์เล็กกว่าพิมพ์ฐานขีดนะครับดูนะ <coughs> องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับรายการที่สี่นะครับ มีรอยตายยางบางๆตรงนี้นะ <coughs> อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ วัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับ ปีสามหนึ่งนะ อ่าองค์ต่อมานี้จะเป็น รายการที่ห้านะครับ อันนี้จะเป็น พระผงสุพรรณนะครับพิมพ์พระผงสุพรรณนะอันนี้จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับสร้างนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เป็น <coughs> เนื้อผงน้ำมันนะ ขออภัยด้วยนะพูดไปพูดมาน้ำเหมือนน้ำลายมันแห้งนะ นี่ครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ หลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับสร้างนะ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้เปิดที่สองร้อยบาทนะครับ เป็นพระที่น่าใช้มากนะครับของหลวงพ่อดีนะ องค์ต่อมานี้จะเป็น พระคะแนนนะครับ ของหลวงปู่นาควัดระฆังประมาณปีสองสี่เก้าห้านะ แล้วก็นำไปแจกที่วัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกด้วยนะครับ คะแนนอกคุดหูใบสีนะครับ นี่เป็นคล้ายๆปั๊มตายางบางอะไรสักอย่างนะฮะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ คะแนนหูใบสีหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ปีสองสี่เก้าห้านะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ องค์สุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้ผมได้มาอีกองค์เลยนะ อันนี้จะเป็นของวัดทุ่งน้อยนะครับ อาจารย์นง เป็นผู้สร้างนะครับ โดยเอาแบบพิมพ์ หลวงพ่อเงินพิมพ์กีตารุ่นแรกนะครับมาถอดพิมพ์นะ เอกลักษณ์ ของวัด ทุ่งน้อยก็คือว่า ตาโปนนะครับ สังฆติขาดนะครับ ตรงซอกแขนมีจุดนะครับ แข้งตุ่มนะครับเข่ายุบนะครับ สภาพ ก็โอเคนะครับสวยนะฮะ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ อันนี้จะเป็นรอยตัดช่อนะฮะ องค์นี้เปิดที่สองร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบภาพไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ